บรรยากาศยามเย็นๆ เรามานั่งรอ เอาหญ้านะคะไปให้วัวเนาะเพราะว่าเกี่ยวเสร็จใหม่ๆอ่ะมันจะเป็นหญ้าเขียวๆเนาะเดี๋ยววัววัวควายจะได้กินนะคะตอนนี้ก็มีคนมารอมารอเก็บเนาะตรงนี้มันใกล้อะค่ะ เมื่อกี้เดินไกลไปนู่นนู่นสุดลูกหูทางนู้นเลยค่ะ อ่า แต่ตรงนี้เหลือตรงนี้แล้วใกล้เสร็จแล้วเรานั่งรอเก็บหญ้าตรงนี้แหละค่ะแต่ว่ามันจะลงน้ำนิดนึงอะค่ะเพราะว่าปีนี้น้ำท่วม เราก็เลยรอเก็บตรงนี้แหละ ลุยน้ำกันค่ะ ยามเย็นๆ อันนี้คุณนะ วัวใกล้คลอดค่ะก็มา เก็บเอาไปให้วัวไว้เยอะๆนะคะไปตุนไว้กันนะคะ อ่า ใกล้เสร็จแล้วอันนี้ก็รถมารอแล้วค่ะปีนี้เราได้ผลผลิตน้อยนะคะแต่ไม่ใช่ของเหยานะนะของคนอื่น เขาบอกว่ามาว่าได้น้อยเพราะน้อยจริงๆนะเพราะว่าเราเดินไป นาทางต้นไม้ทางโน้นนะคะจะมีแต่หญ้า ปีนี้ได้น้อยกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ ปีที่แล้วว่าน้อยแล้วปีนี้น้อยอีกแล้วเรามาเจอน้ำท่วมนะคะ ปกติเวทจะได้สอง สองในเนี้ยในกระสอบรถอะค่ะสอง สองปีอุ้งอะค่ะ ปีนี้ก็ได้หนึ่งครึ่งอะค่ะหนึ่งตันครึ่งครึ่งอะค่ะปกติจะได้สองตัน อ่า เดี๋ยวเราจะตีโค้งให้เราดู นะคะนั่นค่ะ หอบหญ้า เป็นลงไปเอาหญ้าไหมจ๊ะ นี่แหละค่ะ ก็ รอกันก่อนนะคะหญ้าสดๆเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาวัวเอาควายมา มาตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นกขสิบห้านะคะก็เลยได้เก็บเกี่ยวก่อนนะคะถ้ามะลิทั่วไปก็เดี๋ยวเราๆปลายกลางกลางเดือนนะคะตรงนี้กำลังเขียวอยู่เลย นะคะ อ่า เมื่อกี้ก็ติดไปแล้วรอบหนึ่งอะค่ะก็เดี๋ยว อีกสักสิบนาทีค่ะเกี่ยวเสร็จตรงนี้ อ่า ตรงนู้นก็จะมีข้าวลงใน ในเขาเรียกว่าอะไรอะกระบะกระสอบปรุง ข้างหลังก็จะเป็นหญ้าพ่นมาเนาะอันนี้ จะ ปล่อยลงน้ำเราต้องแปลหญ้าในน้ำนะคะ แต่ถ้าไม่เก็บวันนี้เนาะพรุ่งนี้ก็ถ้าแดดมานะคะก็จะแห้งเนาะวัวควายก็จะไม่ค่อยกิน
มาไปทางน้อยจะมาไปที่
จ้า
จะมาไหวยามันจะมาไปที่น้ำเนาะสวยเลย
เนาะมันไปตกที่น้ำอ่ะเราก็ต้องลุยไปอีก เนี่ยค่ะ
สวยเลยมันถอยไปเนาะ
ใช่
ไม่ได้
เสียดายเสียดายหญ้าค่ะที่ไปตกลงน้ำเนาะปีนี้น้ำท่วมเยอะค่ะน้ำท่วมเต็มตรงนี้เลย
เออมาตกๆเนาะ แกไปยืนข้างหลัง
จ้ะ
แกไปยืนข้างหลัง
<laughs> ไปยืนข้างหลังเดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวควันหญ้าค่ะพ่นใส่ ละอองควัน
จะได้เลย
กระจายใช่ค่ะกระจายจริงๆ ปีนี้น้ำท่วมค่ะเพราะว่าน้ำท่วมมาเยอะมากนะคะเราก็จะไม่ได้จับปลาตามกอข้าวอะค่ะหญ้าปีนี้มีแต่หญ้าจริงๆสวยแต่ว่าตกลงน้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะพ่นตกมาใส่น้ำเลย เสียดายค่ะ ส่วนอันนี้ของอายาวนี่เอาแค่นี้ยังไม่เต็มค่ะเหนื่อย เอารอเอาใกล้ๆตรงนี้ละค่ะ นั่นพอมา อมอินพอหรือยัง
เอาแล้ว
พอแล้วบ่ ไม่มาอีกเหรอจ๊ะ
อยาก
อ๋อ
เราเอาไปเยอะมันไม่กิน
อ๋อไปเยอะไม่กินเหรอคะ
ไม่กินแต่พรุ่งนี้
อ๋อไว้ไว้แต่พอกินพรุ่งนี้นะคะกลิ่นน้ำวัวก็เลือกอันนี้ก็โอ้โห แรกเร็กมา
อุ้ยสวยเกินอะแกดูจ้า
โอ้สวยสวยแต่ตกลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเหยาลงไปเอามีบูธด้วยค่ะเรา ใช่ค่ะ หญ้าสวย อันนี้แม่ แม่ไม่แบกแล้วลากเลยนะคะ เรารอบ รอบที่สามแล้วไม่ไหวแล้วรอบที่สี่ไม่ไหวเหนื่อย ให้แม่ อ่ะ อันนี้ให้คุณแม่นี้ไป อ๋อ เดี๋ยวเรารอเก็บตรงนี้ค่ะหญ้าเขียวๆ มีคนอื่นก็จะรอ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ เก็บเสร็จแล้วนะคะเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บหญ้ากันนะคะแต่ว่าตกลงน้ำอ่ะมีแต่หญ้าสวยๆก็เสียดาย เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันนะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วเขาก็จะ บรรทุก ใส่ รถ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู ใส่รถกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อย อ่ะปล่อยข้าวออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งาน อ่ะค่ะแผนกโกยเดี๋ยวก็จะเอาไปตากที่บ้านนะคะ วันนี้เย็นแล้วก็ไม่ไม่ตากตรงลาดยางกันค่ะจะไปตากตรงบริเวณบ้านนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ตากแล้วแหละเพราะว่าแดดหมดแล้วเย็นแล้วเราก็แค่ไปกองกองกองไว้ก่อน อ่า นั่นค่ะเขาก็จะไปโกยให้ได้แค่หนึ่งรถ กระบะเต็ม อ่า เรายืนมาเรายังไม่ไปได้ไปเกี่ยวหญ้านะคะเดี๋ยวเหนื่อยพักเหนื่อยนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้เกี่ยวเกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็มาเอาหญ้าไปให้วัวกินนะคะ ก็เริ่มต้นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อ่า